ายของการทำให้ไม่เกิดการฮั้วกันในพวกนี้มันก็เป็นที่รู้กันอยู่มาหลายสิบปีนะฮะซึ่ง ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า structural separation
ครับ
คือแปลเป็นไทยว่าการแยกชั้นของธุรกิจในแต่ละลำดับของปฏิบัติการที่มารองรับธุรกิจนั้นน่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างเดี๋ยวนี้รถไฟเขาก็จะบอกแล้วว่ารางเนี่ยอีกหน่อยเขาจะทำให้เป็นของรัฐซะแล้วจะมีรถไฟกี่เจ้ามาวิ่งบนนั้นก็ไม่เป็นไรแต่รางนี่เป็นของกลางนะฮะ
อืม อืม
หลักการนั้นเนี่ยโทรคมเขาก็ใช้เหมือนกันหมายความว่าไอ้พวกสายพวกเสาพวกอะไรต่างๆที่แชร์กันได้เนี่ยอาจจะเป็นของรัฐหรือรัฐให้ใครสักกลุ่มหนึ่งทำแต่ไอ้กลุ่มนั้นทำเรื่องนี้แล้วเนี่ยจะไปทำอีกระดับหนึ่งไม่ได้คือผู้ให้บริการต้องเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเป็นนิติบุคคลคนละชุดแนวคิดพวกนี้มันมีอยู่แล้ว
เป็นของรัฐ อ่า อืม อืม ครับ
แต่มัน ไม่ค่อยได้ถูกใช้โดยสมบูรณ์ในหลายประเทศเพราะว่ามันมีความเป็นมาคือระบบโทรคมมันเก่านะครับมันเป็นอย่างนั้น แบบที่ทำทุกระดับมาตั้งแต่ต้นมันจะคล้ายๆกับระบบน้ำมันบ้านเราที่เราให้ปตท.เขาทำทุกเรื่องเลยขุดเจาะไปยันขายปลีก
ทำเองทั้งหมดเลยทำเองขายเองทั้งหมดเลยแล้วก็
นะ ซึ่งมันอันตราย
ควบกิจการทั้งหมดเลย
มันอันตรายมากนะฮะ
ครับ
แต่ว่าพอมาถึงโทรคมแล้วก็ broadcasting เนี่ยไอ้วิธีการทางเทคนิคเนี่ยมันไม่ได้ยากที่จะแยกชั้น
อืม
เพียงแต่มันต้องมีความตั้งใจแล้วมันก็ต้องมีหลักการบางอย่างซึ่งการกำกับดูแลบางประเด็นอย่างที่เราเห็นกันว่ามีข้อถกเถียงค่อนข้างมากเกี่ยวกับการประมูลคลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ที่เรียกว่า 3G เนี่ยเพราะว่า
ครับ
เอาของมาพูดง่าย3ชิ้นแล้วก็เอาคน3คนมานั่ง
ประมูล
แล้วมันจะต้องประมูลอะไรมันได้ทุกคนหลักพวกนี้ฮะคือถ้า
คือหลักการประมูลต้องได้คนเดียวใช่ไหมฮะ
คือไม่จำเป็นครับ
นะฮะ
แต่ว่ามันต้องมีการแข่งขันแปลว่า
อ๋อต้องมีการแข่งขัน
ถ้าสมมุติว่ามี3เจ้าก็
อืม
ทำอย่างนี้ก็ได้คือที่ผมพูดนี่ไม่มีอะไรใหม่เลยนะฮะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในต่างประเทศและอื่นนะถ้ามี3เจ้าเขาก็บอกเอา ทั้งประมูลแค่2อันก่อนอีกอันนึงยักไว้ก่อน6เดือนเนี่ยก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นคนที่ประมูลก็คือแข่งกันซื้อไอ้6เดือนนั่นแหละเพราะใครได้เริ่มก่อน6เดือนก็คือ
อืม ครับ
ได้ลูกค้านะฮะมี
อืม
หลักแนวคิดพวกนี้จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งซึ่งไม่ใช่เทคนิค
ครับ
อะไรลึกซึ้งเลยมันเป็นสามัญสำนึก
อืม
แต่พอเราปล่อยให้มันเกิดในลักษณะที่ว่ามันเหมือนกับสามารถที่จะ สร้างเงื่อนไขที่ไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
นะฮะซึ่งก็เห็นแล้วว่าไม่คดีกรณีนี้ศาลไม่รับนะฮะเพราะว่าบอกไม่ได้เห็นทำอะไรผิดประมาณนั้น
อืม
มันก็เลยทำให้เราประเทศไทยเนี่ยประชาชนไทยเนี่ยไปตกอยู่ในสภาพที่กรรมการของเราเนี่ยไปเข้ากับอีกฝ่ายหนึ่งเรียบร้อยแล้วประชาชนก็เลยนั่งตาปริบๆ
อืมประชาชนก็นั่งดูก็งงๆอยู่ว่าของมีอยู่ สามชิ้นชิ้นหนึ่งมันมีมูลค่า10 บาท อ่า ก็ประมูลไปคนละสามชิ้นก็30 บาทประมูลไปคนละ10 บาท แล้วมันประมูลตรงไหนเนี่ย
การแข่งขันนั่นแหละคือประเด็นแต่มันจะเกิดแบบนี้หรือคล้ายกันนี้ในเร็ววันนี้นะฮะกับการประมูลของเรื่องของ
ครับ ครับ
broadcasting ในเรื่องของดิจิทัลทีวี
อืม
คือดิจิทัลทีวีเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นทั่วโลกเพราะการใช้คลื่นความถี่ในลักษณะที่เป็นดิจิทัลทีวีนั้นมีประสิทธิภาพสูงกว่าระบบอนาล็อกปัจจุบันค่อนข้างมาก
ครับครับ
ช่องหนึ่งที่ใช้คลื่นความถี่ หนึ่งช่วงในปัจจุบันเนี่ยพอทำให้เป็นดิจิทัลแล้วมันอาจจะกลายเป็น6ช่อง
คือขยายความทุกวันก็คือสิ่งที่เราใช้ทีวีที่มีอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นระบบอนาล็อกยังไม่ใช่ดิจิตอล
ยังไม่ใช่ดิจิทัลครับเพราะฉะนั้นเราก็มีความถี่ค่อนข้างจำกัดมีได้แค่นี้ช่องแหละแล้วก็ความคมชัดอะไรต่างๆก็มีปัญหา
อ่า ครับ อืม
การที่จะใส่บริการเพิ่มเติมเป็นต้นว่าตัววิ่งตัวอะไรสำหรับคนพิการนะฮะ เป็นอะไรพวกนี้ก็ฮะ
ก็ลำบากหน่อยอืม
หรืออาจจะทำไม่ได้ในบางอย่าง
ครับ
นี่สิ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลกก็คือว่า มีการเคลื่อนไปใช้ระบบดิจิทัลกับโทรทัศน์ซึ่งจะทำให้จำนวนช่องเพิ่มขึ้นอีกมากเลยนะฮะ
ครับ อืม
ตอนนี้ก็อย่างน้อยก็เป็นจำนวนเป็นอีก20ช่องแทนที่เป็นแค่6ช่องอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ครับ
แล้วจริงๆเนี่ยอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะฮะแต่ว่า มันจะเกิดการประมูลอย่างที่เมื่อกี้เรียนแล้วว่ามันจำเป็นจะต้องมีการประมูลในการใช้คลื่นความถี่เหล่านี้แต่ถ้าเราไม่ช่วยกันเฝ้าดูให้ดีเนี่ยผมก็เกรงเหมือนกันว่าเดี๋ยวเงื่อนไขบางอันเนี่ยมันจะทำให้เหตุการณ์อย่างที่เมื่อกี้เราพูดกันว่ามันไม่น่าจะเกิดมันเกิดขึ้นอีก
ครับ
ครับ
อันนี้ที่ผมอยากจะเสริมอาจารย์รอมหน่อยก็คือเนี่ยประเด็นถ้าเราตัดไอ้ประเด็นทางเทคนิคออกไปเนี่ย เป็นมันก็จะเห็นนะแท้จริงแล้วมันก็เป็นประเด็นทางการเมืองกับไอ้ ทางธุรกิจเกือบทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ
แท้จริงแล้วถ้าสมมุติว่าเราตัดเอาเรื่องโทรคมนาคมแล้วก็ดึงออกมาเป็นถนนเนี่ยเราก็จะเห็นภาพอะครับว่าไอ้ถนนหลวงเนี่ย
อืม
มันถนนหลวงมันเป็นของกรมทางหลวงหรือไม่มันก็เป็นของกทมหรือเป็นของรพช.แต่มันเป็นของสาธารณะ
ครับ ครับ
แล้ว ใครที่อยากจะเอามาวิ่งรถทัวร์ก็มาวิ่งบนนี้นะครับใครจะเอาแท็กซี่มาวิ่งก็มาวิ่งตรงนี้ใครจะขนสินค้าก็วิ่งมาตรงนี้
ครับ
แล้วถ้าของอาจารย์อธิวัฒน์มีรถบริษัทรถทัวร์อันนึง
ผมอยากจะได้สัมปทานกรุงเทพเชียงใหม่อย่างเงี้ย
อย่างก็ไม่เป็นไรอาจารย์เอาไปแต่ผมก็ยังอาจจะอนุญาตให้อาจารย์รอมวิ่งได้อีกกี่เที่ยวกี่เที่ยวใช่ไหมฮะมันก็จะเกิดการแข่งขันกัน
ครับ อืม อืมอืม ถ้าผมวิ่งเองทั้งหมดได้ไหมคือกรุงเทพเชียงใหม่รถทุกคันเป็นของผมเลยได้ไหม
ก็ถ้าอาจารย์เป็นเจ้าของถนนอาจารย์ทำได้สบาย
อ๋อ
<laughs> อันนี้แต่ประเด็นของผมก็คือว่า
ครับ
เราไม่ให้บริษัทสยามเฟิร์สหรือว่าบริษัทของ อะไรนะเจ๊เกียวเข้ามาเป็นเจ้าเชิดชัยมาเป็นเจ้าของถนนฉันใดก็ฉันนั้น
อย่างเชิดชัย อ่า อืม อืม
ผมว่าบางทีเราก็จะต้องถอยกลับมาโดยใช้ตรรกะเดียวกันนะ
ไอ้คลื่นความถี่ก็เหมือนกัน
ไอ้คลื่นความถี่ก็เหมือนกันไอ้สายโทรศัพท์ที่วันนี้ที่จะเป็นทั้งสายอินเทอร์เน็ตสายว่าง่ายๆมันเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางข้อมูลอันนี้เนี่ย
ครับ อืม
มันก็น่าจะเป็นของรวม
อืม
นะครับแล้วแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าอาจารย์จะเป็น AIS อาจารย์จะเป็น DTAC หรือจะเป็นอะไรใครต่างคนก็มาเป็นที่เขาเรียกว่ามาเป็นผู้ให้บริการเป็น Service Provider ก็หมายความว่าตอนนี้อาจารย์จะเอารถมาวิ่งก็มาวิ่งได้คนอื่นก็มาวิ่งได้
อืม ครับ อืม
แล้วก็อาจจะเสียค่าตรงนิดหน่อยสำหรับค่า จ่ายให้กับ กรมทางหลวงในรูปของภาษีหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเขาจัดการบริการให้วันนี้เนี่ยไอการที่เราไปให้
ครับ
True ไปสร้างถนนเขาเอง
อืม
AIS ก็ไปสร้างถนนเขาเอง DTAC ก็สร้างถนนเขาเองเนี่ยมันเกิด
อืม
ปัญหาขึ้นมา 3-4 อัน อันที่หนึ่งก็คือไอ้ตรง ไอ้ที่จุดสำคัญที่ ค้าขายดีๆโอ้โหถนนมันก็พาดกัน 5-6 สาย
ครับ
ใช่ไหมฮะไอ้ TTNT ก็ไปลงสมมุติกรุงเทพเชียงใหม่ก็วิ่งลงไปไอ้
อืม
DTAC ก็ไปวิ่งลงตรงนั้นใช่ไหมฮะไอ้AIS
อืม
ก็ไปลงตรงนั้น
ครับ
ไอ้บางอันก็เหลือเฟือความจริงอาจารย์มีถนนเส้นใหญ่ๆ6เลนเส้นเดียวอาจารย์ก็จบละ
ครับ อืม
แต่ไปไปมาๆกับทุกคนก็ไปแย่ง
ครับ
ไอ้ส่วนที่ ขายไม่ดีแต่ว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องให้ประชาชนเขาถึงระบบคมนาคมใช่ไหมฮะขนส่งและ
ครับ
คมนาคมก็อาจจะไปไม่ถึงอันนี้ภาษาทางเศรษฐศาสตร์เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของการลงทุนที่มันถูกต้องจะไม่ได้เกิดการซ้ำซ้อนของการลงทุน
อืม อืม
อาจารย์จะได้จัดได้
ครับ
ถ้ามันเป็นเจ้าเดียวเป็นของรัฐนะครับอันที่สองก็คือ
ครับ
ถ้าสมมุติว่า เป็นถนนร่วมกันเนี่ยอาจารย์ก็จะสามารถที่เข้ามาแข่ง
ครับ
แต่วันนี้คนจะเลือก True จะใช้ True Move D หรือจะใช้ DTAC D
อืม
หรือจะใช้ AIS D เนี่ย
หรือจะใช้ของแคทดี
มันกลายเป็นมาแข่ง มันมาแข่งกันเพราะว่าใครมีโครงข่ายถนนดีกว่า
อืม
ใช่ไหมครับซึ่งความจริงไม่จำเป็นเลยถ้าสมมุติเราทำให้ทุกคนกลายมาเป็นผู้ใช้ถนนเหมือนกันการแข่งขันก็จะเท่าเทียมกัน
ครับ อืม ครับ
แล้วมีรายใหม่ก็จะเข้ามาก็สะดวกเพราะว่าไม่ต้องลงทุนที่จะต้องไปสร้างโอ้โหไปปักเสาไปตั้งที่เขาเรียกอะไร RBS Radio Base Station ใช่ไหมฮะแล้วก็เอาไออุปกรณ์โทรคมนาคมไปแขวน
ครับ
ไม่ต้องไป ปักเสาพาดสายไม่ต้องไปขุดแล้วก็เดินสายเคเบิล
อืม
หรือไอ fiber optic ไอ้พวกนี้มันลงทุนเยอะเหลือเกินเพราะฉะนั้นรายเล็กจะไม่มีโอกาสได้เข้าเลยแต่ถ้ามันเป็น
ครับ
concept ถนนหลวงอาจารย์มีรถยนต์แค่ไม่กี่คันอาจารย์ก็สามารถที่จะวิ่งกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพสุไหงโกลกหรือว่ากรุงเทพขอนแก่นได้ทันที
อืม ครับ
นะครับไอ้นี่ก็เป็น ความแข่งขันการแข่งขันเนี่ยมันจะเท่าเทียม
อืม
ไม่ใช่เจ้าใหญ่มาถึงก็เป็นเจ้าของถนนไม่งั้นก็เบียดคนอื่น
ครับ
ซึ่งไม่มีถนนแล้วจะต้องมาสร้างถนนนี่ก็ทำลำบาก
ครับ
แล้วก็อันที่สามที่ผมว่า ถนนจริงๆเนี่ยวันนี้ของเรา ถึง ระบบไอ้โทรศัพท์ที่เขาเรียกอะไร fixed line
ครับ
นะครับ คือสายโทรศัพท์ ที่ใช้สายโทรศัพท์เนี่ย เราก็ด้านหนึ่งเราก็ให้ True เขาไปทำในกรุงเทพแล้วก็ให้
อืม
TTNT ไปทำในต่างจังหวัด
อืม
แล้วก็แบ่งไอ้พวกคลื่นความถี่เนี่ยไอ้พวกใช้โทรศัพท์มือถืออย่างนี้เนี่ยก็มีของ AIS ของอะไรเนี่ยนะครับแท้จริงแล้วเนี่ย
ครับ
เราเป็นเจ้าของอันนั้นหมด
อืม
ถ้าโดยตัวบทกฎหมายแล้วเนี่ยบุคคลเหล่านี้สร้างไว้ และก็เป็นของรัฐถ้าสมมติรัฐเอาได้ยืนยันนะครับว่าอันนี้คือสมบัติของรัฐจริง
อืม
เราสามารถที่จะเอาสมบัติอันนั้นมาทำหลายเรื่องฮะ
ครับ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย เราอาจจะเปิด เคเบิลทีวีเป็นอะไรเคเบิลแห่งชาติเนี่ย
อืม ครับ
สัก100ทีวี100ช่อง
อืม
แล้วก็แจกให้ฟรีเลย ไม่ต้องมาจ่ายเงิน
ครับ
2,000 บาท 3,000 บาทไอ้ Platinum Package ให้ True นะครับหรือ Gold Package
ครับ
เราสามารถที่จะเอาใครก็ตามที่สายโทรศัพท์ถึงบ้านพับก็ใส่ให้เขาฟรีเลย
อืม
นะครับ เขาก็สามารถที่จะดูทีวีและในทีวี100ช่องเนี่ยถ้าสมมุติว่าอาจารย์จะทำให้ดี ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีละครทีวี ของช่อง 3 ช่อง 7 ใช่ไหมฮะหรือละครน้ำเน่าหรือเกมโชว์อาจารย์ก็สามารถที่จะจัดให้มันเป็นโปรแกรมซึ่งสร้างสรรค์และจรรโลงสังคมมากขึ้น
อืม ไม่ต้องมา อืม
ผมนึกถึง แจกสมมุติมี100ช่องเนี่ยแจกช่องนึงให้จุฬานะครับแจกช่องนึงให้ธรรมศาสตร์แจกช่องนึงให้เกษตร
ครับ ครับ อืม
แจกให้จุฬาเสร็จแล้วก็อย่าลืมมหาจุฬาด้วย
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มหาจุฬามหามกุฏ เขาก็สามารถที่จะใช้อันนี้เพื่อการศึกษา
แจกให้การประปาแจกให้
แจกให้การปรับ
หน่วยดับเพลิงแจก
หน่วยดับ
ให้ไฟฟ้าแจกให้
ใช่ครับ แจกให้แล้วก็แจกให้โรงเรียนสำหรับที่จะติว
หลาย อ่า
ต่างๆเขาก็สามารถที่จะเปิดไอช่องทีวีเนี่ยได้มหาศาล
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเรื่องของคลื่นความถี่หรือเรื่องไอการที่จะไปถึงผู้บริโภคหรือผู้ชมเนี่ยก็เป็นเรื่องง่ายละ
อืม ครับ
ถ้าอาจารย์จะตั้งทีวีสักช่องตอนนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ อาจารย์แค่มีไอ้สตูแบบเนี้ย <laughs> ใช่ไหมแล้วก็มีกล้องสัก
ครับ <laughs> แบบเนี้ย
3-4 ตัวใช่ไหมฮะแล้วก็มีเครื่องส่ง
มีเครื่องส่ง เครื่องรับส่ง
มีมิกเซอร์อะไรนิดหน่อยก็สามารถที่จะทำได้
ครับ
ผมว่าอันเนี้ยเนี่ยมันจะเปลี่ยน และอาจารย์ก็สามารถที่จะดึงเอาไอ้ หนึ่งมันจะเกิดคนซึ่ง ไม่สามารถที่จะตั้งช่องทีวี ได้
อืม
ในสภาพปกติสามารถตั้งได้ และอาจารย์ก็สามารถที่จะแจกอันนี้ให้กับหน่วยราชการบ้างใช่ไหมฮะให้กับสถานศึกษาให้กับวัดวาอาราม
ครับ ครับ
นะครับให้กับโรงพยาบาล ก็ซึ่งก็จะดี เพราะว่ามันจะช่วยเรื่องการรักษาพยาบาลคนต่างจังหวัด ในอะไรนะสถานีอนามัยเล็กๆ ก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็คล้ายๆปรึกษาหรือ consult กับ จากโรงพยาบาลจุฬาหรือโรงพยาบาลรามา พวกนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนโจทย์อันนี้ได้
ครับ
สามารถที่จะให้ทีวีแบบ 13 สยามไทยเข้าไป
อืม
อันนี้มันจะสร้างวุฒิภาวะทางการเมือง
ครับ
ถ้าอาจารย์จะเล่นแรงกว่านั้น แจกให้ประชาธิปัตย์ช่องหนึ่ง แจกให้เพื่อไทยช่องหนึ่ง <laughs> แจกให้ชาติไทยชาติพัฒนานี่รวมกันสักช่องหนึ่งไอเนี้ยเขาก็จะมา
ครับ อืม
เขาจะด่าทอก็ช่างเขาอะนะอะไรให้เขาฟ้องคดีกันเอง
ครับ
แต่ว่าหมายถึงว่ามันเป็นการให้ความรู้ทางการเมืองกับประชาชน
อืม
ผมว่าเชื่อว่าถ้าเราทำไอ้พวกนี้ได้เนี่ยรวบเข้ามาแล้วทำให้มันเป็นถนนหลวง มันจะได้ของสองสามอย่างฮะอันแรกก็คือไอ้คนที่เข้ามาธุรกิจวันนี้เนี่ยแต่ละคนก็จะเข้ามาแล้วก็แข่งขันกันได้อย่างเต็มที่
ครับ
ไม่มีเรื่องใหญ่เล็กเท่าไหร่ ระบบก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นคน นักธุรกิจรายใหม่ก็สามารถที่จะเข้ามาได้
ครับ
นะครับอันที่2ก็คือมันลดต้นทุนในการที่จะลงทุนเรื่องเกี่ยวกับโทรคมนาคมมากมาย
อืม
อันที่3เราสามารถสร้างนโยบายสำคัญทางโทรคมนาคมแบบที่บอกครับ
ครับ
สามารถที่จะจัดอะไรนะเคเบิลทีวีฟรี
อืม
นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ สร้างระบบอินเทอร์เน็ตแบบ เกาหลีเขาอะนะฮะแล้วก็สามารถที่จะใช้ไอ้ตัวเนี้ยเพื่อสำหรับที่จะพลิกโฉมประเทศได้
ครับ อืม
ก็คือถ้าเราพลิกโฉมโทรคมนาคมเราก็สามารถพลิกโฉมประเทศได้นะครับอันนี้เป็นอะไรสักอย่างที่เราผม
ครับ
ก็รู้สึกเรื่องนี้มานานแล้วนะครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งตอนนั้นก็ไปดูแลเป็นรักษาการของ
อืม
TOT ก็พยายามจะผลักดันอันเนี้ย
ครับ
ตอนนั้นก็พูดถึงเนี่ยเรื่องการรวบอันนี้คืนมา
เรื่อง ครับ
นะครับแล้วก็ตั้งเป็น เรียกอะไร Telecom Pool หรือว่าเป็น Telecom Thailand ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของโทรคมนาคมครับอันนี้ก็เคยทำไว้ตอนนั้นก็
ครับ อืม
ออกมาเป็นซีดีนะครับแต่ว่าก็โชคร้าย ท้ายสุดก็มีปัญหาทางด้านการเมืองซึ่ง ก็คาดเดาไปต่างๆนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันคงจะไม่ยังประโยชน์ให้กับอภิมหาเศรษฐีโทรคมนาคมไม่กี่เจ้าของเมืองไทย
ครับ อืม
แต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับสังคมไทยอย่างมาก
ครับ
ที่โทรคมนาคมกลับมาเป็นถนนหลวงของประชาชนเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้ครับ
ครับ ครับถามอาจารย์รอมครับผมในฐานะที่เป็นประชาชนผู้เสียภาษีผมก็อยากจะถามเรื่องของก่อนที่จะขยายไปจาก6ช่องเป็น12ช่องเป็น24ช่องเนี่ย ใน6ช่องเนี่ย ช่อง11หรือช่องที่เขาเรียกช่องหอยม่วงเนี่ยนะฮะ ผมจะไม่ถามก่อนผมจะถามว่าช่อง3กับช่อง9ที่ว่าอสมทเนี่ยจริงๆมันคลื่นความถี่ตัวนี้มันเป็นของใคร
คือ แต่เดิมเนี่ย
ครับ
การ